คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยเลขสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆเมื่อวานปังสุดๆไปเลยนะคะเพื่อนๆเราแตกสามตัวตรงๆรอบ วี ไอ พี นะคะก่อนอื่นเรามาดูผลของพิเศษกันก่อนเนาะ สี่สองศูนย์นะคะเนาะเมื่อวานนะคะต้องลุ้นนะคะต้องให้ที่ สี่ ศูนย์สี่หนึ่งนะคะเพื่อนๆออกมันเฉียดไปแต้มหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขสองต้อมก็เสียดายนะคะเพื่อนมาดูรอบปกติค่ะ ออกนะคะสามศูนย์แปดเพื่อนๆคะตัวนี้ก็เฉียด เลขหนึ่งนะคะเนาะต้อมก็เสียดายแล้วแล้วแต่เรามาเข้าตรงๆนะคะรอบ วี ไอ พี เนาะ เจ็ดแปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ต้องให้แนวทางช้าเนาะให้ตอนสี่โมงเย็นเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ทันได้ดูนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตามแล้วถูกนะคะต้องดีใจด้วยเนาะ แตกสามตัวตรงๆนะคะเพื่อนๆแตกรอบ วี ไอ พี เนาะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้หลุดนะคะพิเศษหลุดปกติหลุดแตก วี ไอ พี ตรงๆค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราเข้าเป็นตัวกลับแล้วก็หลุดมาหลายวันนะคะสำหรับเลขชุดสามตัวบนวันนี้นะคะเราตีไข่แตกแตกแบบตรงๆค่ะ มาต่อนะคะของวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมค่ะเพื่อนๆต้องให้สิบชุดเหมือนเดิมนะคะตัวแรกเนาะ หนึ่งศูนย์ห้านะคะ หนึ่งแปดสามเนาะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ สองเก้าหนึ่ง สามสี่เก้านะคะ สี่สามเจ็ด แปดศูนย์ห้า ห้าสามเก้านะคะ เก้าสี่เก้า และตัวสุดท้ายนะคะเก้าเก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ซื้อตามได้เลยนะคะที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมพารวยขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปหวยฮานอยไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย